สบ,บายดีพี่น้องสบ,บายดีเอฟซีวสสกูลทุกคนเด้อบมาได้พบก,กันหล่เมื่อน่ะพี่น้องเงนอะเซาีไปลงคลิปนอนเนื่องจากว่าเป็นสงการามในโทรศนาซับเซาตีผ่นนักเตียพี่น้องน้ำเ,เขาแล้วมันจะสาบก็เขาน่าโทรศัพท์ตายพี่น้องพเพิ่มแลงไรเนาะวันนี้เซาตีมา,ม,มาสมมาสมมาอ่พอเป็อีเมย์ยุเ,ยยเ,อเอียนพี่น้องเป็นพี่ไม่ไล่เมื่อน่ะเนาะบอมีเวลาเลยสมมาเพิน่น,นเพราะว่าเอยอายเอบบากับโบด้มาครบเนาะปิน ยัยบันทาพี่น้องสตีกับด้วยคือแบบโอกาสกรบเพาะในเหตุนั้นผมก็ไปดินพ่อแม่กับข้านเนี่ยด้วยว่าเมื่อนี้เ้าว่างเนาะสีมาสมาเพื่อนพี่น้องแยกไปกดคันสมาเนาะไปะพี่น้องสาตีก็บผมีเงินเด้อใส่คันอีเมห์หาเซนกีบซะเนาะแล้วก็สิปผูกแคนโคตรหนำหอมเน,ะน,นาเนะ,พะพี่น้องเพราะว่าห้าดองในเห็ดในีเพิ่นทุกๆปีเลยพี่น้องเป็นพอ่อเป็นแม่ต้องมาโทษแต่ชงหน้าปีใหม่เดือนใหม่ ไะเดี๋ยสิไปหาพันอยู่เบืองนะั่นเนี่ยพันอยู่เตียงเบืองนะ่ะพี่น้องมาพี่น้องสติสมาไมฟูเค้นอีโพก็อีเม่เนาะปีใหม่นังดังนังดอง

สบายใจไม่ตเงนมาตะเาอ้โหจิตใมส่เงนจิจเออะเาอย่ดินนี่แงเใหม่เดือนใหม่อย่าัลาระโดดให้เข้ายเกายยดย

្លាព្រោ់ខ្ល់ខាង់ស្រើមិនិសិក្រូមានួមើជាប្រាប់ខ្ល្មិនិស្រាប់់ធ្រាប់ខ្ញាស់ភា เ่าผ uh, uh. ูกแขนปีใหม่พ cool ี่น <the> ้องเอ้ยขอบคู่เอาเนาะขอบกระปองกระป๋อ

cô đi <laughs> không có gì đâu không có đâu không có gì đâu

ว่าบ่ สิทายน่ากินนะเจ็ดวัติดอกเนาะเนอะเนองทางแก่ไม่บ้างว่างแก่พ่อเนี่ยตาพี่นอลังจากเราูดแคนอยูขือนเอาเดี๋ยวเนาะถ้าก็สิไปอันงในเถวเนาะในเถวในเถวเขาเองนละพี่นอม่เถวตาอันนอห้องไม่ใหญ่ซาตีนแล้วูเพ็นเชียถ้าสิมาฮดทรงแูกแคนให้เพื่นเนาะ เอาเขาส้วงคือเถาพี่น้องในบัดนี่แหละแบบภูแค้นปีใหม่นะพี่น้องมาเลือดอยู่บ่เล้อนอนบ่ห่อเดะมาสดเมื่อแล้ววันนี้ป่ะพี่น้องภูกแค้นในเถาโอ้ยก็อยู่ในถ้ำเถอะเด้เอ็ดย่างกินนะเนาะมาๆม่เป็นน้ำอ่ะพี่จะภูแค้นห้เนี่ยยู่ hết nhắn cung hết nhắn <laughs> lại phần nha mới thảo tên này, hư ảnh ơi Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì นาพินน้ำมะฮะบอกผีชอบพินน้ำชอน้ำพินน้ำน้ำมันผีแดงผีแดงแก้ผีด้วยคเดียวแกบเ็ดยังผีายคนนมาเมื่อไหร่ทีสองน้หอมหามากนะกินมาเย้ใเถ้าอยู่ดีเมียเนอะปีใหม่เดือนใหม่ช่างผาดแค่งแน่มาเยอะมาเยออะแม่มื่อนหร่จะมาเจนเจนก็ได้ตับปลาดิ มาเอมายมานี่กรกกระลนี่แม่เสสดอกสน้เอมีาเอ้ยนี่เออันกระดกกรลานเอมัยาเออส วาก็จะกูแข็งแข็งค่เออควเป็ยนเขาอยู่ดีไม่เหเออมีใหม่เดือนใหม่จะช่วูแแข็ง

อ้กันนอยทิุยนาเอ๊แต่ดินผูกแค่ไนไม่เท่าเลยทีโอ้ยผูกว่าเป็นผูกใครขึ้นเป็นอยู่บ้านเ่ยฮะไปว่าผูกหรอกอ่าป่น้องเดี๋ยวเลยน้องกาแฟผูกแค่ไหเท่า

มาเข่าเมว่าหัวทงจะเป็นไงอร์ดเอเคไหมให้เช่นให้แขนให้แก่ามันยื้อมเนื้อเอ

พี่น้องมากเพือนมิอูเน้องเพือนอาโป้เลยพี่น้องสืมาคูแค้นมิอูเนาะงแกมาซื้อกล่องใชาป่ะัน สม่าผู้เฒ่าเราอยู่บ้านอยู่เฮือนนั่งอยู่เนาะปีใหม่ต้องรอดรงฮดผู้เฒ่าพี่เนาะเดี๊ยบก็ดีมี่แง่หน้าปีใหม่เดือนใหม่พี่สุขทุกคนเดี๋ยพี่น้องอาละซาติสิริบีคีดปเด้อยเดี๋พี่น้องขอบคุณเอฟซีเดลายเรื่อยจิ๋วขามาติดตามไม่ได้ขอบคุคที่รักพี่น้อง